สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเด็กๆชั้นป.3 เข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ เรียนวิทย์กับครูฝน วันนี้นะคะ เราก็ยังคงอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องเรียนรู้วิทยาศาสตร์ และในวันนี้นะคะ ครูฝนจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่อง จิตวิทยาศาสตร์ค่ะ เด็กๆเคยได้ยินคำว่าจิตวิทยาศาสตร์ไหมคะ และทราบไหมว่าจิตวิทยาศาสตร์คืออะไร ไม่ทราบใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะไปศึกษาพร้อมกัน จิตวิทยาศาสตร์นะคะ คือลักษณะหรือพฤติกรรมของแต่ละบุคคลที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์ที่เราใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ในการศึกษาเรื่องต่างๆทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งจิตวิทยาศาสตร์นะคะ จะมีลักษณะเนี่ยเยอะมาก เช่น 1. ความใจกว้าง ลักษณะของคนที่มีความใจกว้างนะคะ จะเป็นบุคคลที่ยอมรับและรับฟังความคิดเห็นใหม่ๆอยู่เสมอ 2. ความละเอียดรอบคอบ เป็นบุคคลที่มีการคิดวิเคราะห์ไตร่ตรอง ข้อมูลที่จะนำมาใช้ และมีความละเอียดรอบคอบก่อนการตัดสินใจ 3. ความมีเหตุผล เป็นบุคคลที่ยอมรับในคำอธิบาย เมื่อมีหลักฐานหรือข้อมูลต่างๆมาสนับสนุนอย่างเพียงพอ 4. ความเพียรพยายาม เป็นบุคคลที่ไม่ท้อถอยกับอุปสรรค หรือหากมีความล้มเหลวในการทำงาน จะมีความแน่วแน่ในการหาคำตอบจนได้ข้อมูลที่ดีออกมา ต่อไปนะคะ บุคคลที่มีจิตวิทยาศาสตร์ที่มีลักษณะความรับผิดชอบ จะเป็นบุคคลที่ไม่ละเลย หรือหลีกเลี่ยงงานที่ได้รับมอบหมาย และต่อไปจิตวิทยาศาสตร์ในลักษณะของคนที่มีความซื่อสัตย์ จะเป็นบุคคลที่สังเกตและบันทึกข้อมูลต่างๆ ตามความเป็นจริง โดยไม่มีความลำเอียงหรือมีอคติต่อข้อมูลนั้นๆ ต่อไปนะคะ จะเป็นการตรวจสอบความรู้ที่ครูฝนได้สอนเรื่องจิตวิทยาศาสตร์ไปเมื่อสักครู่นะคะ โดยเราจะตรวจสอบความรู้ผ่านเกมนั่นเองค่ะ โดยเกมนี้นะคะจะเป็นเกมตอบคำถามเรื่องจิตวิทยาศาสตร์ จะมีด้วยกันทั้งหมด 6 ข้อ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปทำกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 นักเรียนอ่านหนังสือในห้องสมุดจัดอยู่ในจิตวิทยาศาสตร์ลักษณะใด A ความมีวินัย B ความสนใจใฝ่เรียนรู้ C ความอดทน ถ้าพร้อมแล้วให้เวลา 2 วินาทีค่ะ หมดเวลา เฉลยตอบข้อ B นั่นเองค่ะ เพราะการที่นักเรียนอ่านหนังสือในห้องสมุดนะคะ เป็นลักษณะของความสนใจใฝ่เรียนรู้ค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 นักเรียนสงสัยเกี่ยวกับดอกไม้ในสวน จัดอยู่ในจิตวิทยาศาสตร์ลักษณะใด A ความรับผิดชอบ B ความมีเหตุผล C ความอยากรู้อยากเห็นให้เวลา 2 วินาทีค่ะ การที่นักเรียนสงสัยเกี่ยวกับดอกไม้ในสวนนะคะ จัดอยู่ในจิตวิทยาศาสตร์ลักษณะของความอยากรู้อยากเห็นนั่นเองค่ะ ใครถูกบ้างเอ่ย ไม่ยากใช่ไหมคะ ต่อไป นักเรียนฟังเพื่อนเสนอกิจกรรมหลังเลิกเรียน จัดอยู่ในจิตวิทยาศาสตร์ลักษณะใด A ความซื่อสัตย์ B ความละเอียดรอบคอบ C ยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นให้เวลา 2 วิค่ะ หมดเวลา ตอบข้อไหนเอ่ย การที่นักเรียนฟังเพื่อนยอมรับฟังเพื่อนเนี่ยเสนอกิจกรรม นั่นก็คืออยู่ในลักษณะยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะ ตอบข้อ C ค่ะ ต่อไป นักเรียนตั้งใจเรียนรู้สิ่งที่ครูกำลังสอน จัดอยู่ในจิตวิทยาศาสตร์ลักษณะใด A ความอดทน B ความรับผิดชอบ C ความมุ่งมั่นเพียรพยายาม ตอบข้อไหนเอ่ย หมดเวลาค่ะ การที่นักเรียนตั้งใจเรียนรู้สิ่งที่คุณครูกำลังสอนเนี่ย นั่นก็คือลักษณะของความมุ่งมั่นเพียรพยายามนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ นักเรียนทำการบ้าน ตรงตามเวลาที่กำหนดทุกวัน จัดอยู่ในจิตวิทยาศาสตร์ลักษณะใด A ความมีวินัย B ความอดทน C ความซื่อสัตย์ จัดอยู่ในลักษณะใดเอ่ย หมดเวลาค่ะ การที่นักเรียนทำการบ้านเห็นไหมคะ ตรงตามเวลาที่กำหนดแสดงว่านักเรียนมีลักษณะเป็นยังไงคะ อ๋อ ความมีวินัยนั่นเอง ต่อไปค่ะ นักเรียนบันทึกข้อมูลการทดลองตรงตามความเป็นจริง จัดอยู่ในลักษณะจิตวิทยาศาสตร์ลักษณะใด A ความมีเหตุผล B ความซื่อสัตย์ C ความละเอียดรอบคอบ ให้เวลา 2 วินะคะ หมดเวลาค่ะ การที่เรียนบันทึกข้อมูลตรง เห็นไหมคะ ตรงตามความเป็นจริง แสดงว่าจัดอยู่ในจิตวิทยาศาสตร์ลักษณะของบุคคลที่มีความซื่อสัตย์นั่นเองค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการสอนออนไลน์ รายวิชาวิทยาศาสตร์ ไว้เพียงแค่นี้ แต่ครูฝนนะคะ มีการบ้านนะคะมาให้เด็กๆด้วย ก็คือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 4 และหน้าที่ 5 ในแบบวัดและบันทึกผลการเรียนรู้ เมื่อทำเสร็จแล้ว ให้ส่งไปในไลน์ส่วนตัวครูฝนนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ